เมืองไทยเปิดการแข่งขันค่ะครั้งแรกเป็น Thailand Aerial Competition ตอนนั้นเพิ่งเรียนโพมาได้ 6 เดือน แล้วมันก็มีการแข่งขันแบบ Open จะต้องแข่งกับเด็กๆ แล้วหมอแก่สุด ตอนนั้นอะแข่งได้ที่ 4 ภูมิใจในระดับหนึ่งแล้วโค้ชบอกทำได้ดีมากเลยเก่งกว่าเด็กบางคนอย่างเงี้ยก็โอเค พอเรียนมาได้ 2 ปีจนอายุ 54 โค้ชก็ถามว่าพี่หมอไปแข่งเหอะอยากให้แข่งบอกว่าเก่งมากคนจะไปแข่งหมอบอกไม่เอาอ่ะยังไม่เห็นเก่งแล้วตอนนั้นมีไต้หวันที่เป็นเอเชีย เปิดการแข่งขัน ปกติ PSO Pole Sport Organization เนี่ยจัดแข่งตามที่ต่างๆทั่วโลกอยู่แล้ว เป็นการแข่งขันแข่งตามระดับอายุหมอก็เลยรู้สึก อย่างนี้มันค่อยแฟร์ ถนัดความแข็งแรงก็เลยลง Category Championship Level 4 เป็นระดับ Advanced ของนักเรียนที่สูงสุดโค้ชเอาท่าของยิมนาสติกที่หมอเก่งยิมนาสติกด้วยเอามาใส่ใน routine ด้วยโค้ชบอกว่านี่แหละต้องไม่มีใครสู้ได้แล้วล่ะเขาก็คิดอย่างนั้นไปก่อนนะบอกได้พอตอนไปแข่ง final หมอได้เหรียญทองและ Grand Master เข้ารอบแค่คนเดียว ทีนี้กรรมการก็ถามว่า you จะลงมาแข่งกับรุ่น Master ไหมไหนๆคุณได้เหรียญทองเนี่ยคุณอยากลงมาแข่งไหมรุ่น 40ถึง49หมอบอกแข่งสิอยากจะแข่งอยากจะโชว์ routine ฉันอุตส่าห์ซ้อมมาแข่งก็ได้พอประกาศเท่านั้นแหละหมอได้ที่หนึ่งเฮ้ยทำไมดีใจจังเพราะที่สองอะคือเจ้าภาพอายุแค่40และเข้าเรียนมาถึง4ปีในขณะที่หมอเพิ่งเรียนมา2ปีเองนี่ก็เลยเป็นความภูมิใจว่าอุ้ยชนะเจ้าภาพ พอเราได้เล่นพวกนี้ตั้งแต่เด็กเราก็จะมีความเคยชินมีความชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะเช่นโรลเลอร์สเกตแบบผาดโผนนะคะอดีตก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำฟรีสไตล์มาราธอนของมหาวิทยาลัยค่ะที่ชื่นชอบเป็นพิเศษก็คือยิมนาสติกสากลหญิงเริ่มเล่นเมื่ออายุ 50 ปีค่ะคือตอนนั้นอยากตีลังกาได้พอเรียนไปประมาณ 2 ปีตีลังกาได้หมดแล้วก็เลยคิดว่าอยากจะลองกีฬาอย่างอื่นที่มันดูสวยดีและไม่น่าจะยากเกินไปสำหรับเราก็เลยลองมาเรียน pole dance เมื่ออายุ 52 ปีค่ะตอนแรกก็ไปติดต่อที่ศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเขาก็ไม่สอนผู้ใหญ่ไงฮะพอไปถามอีก 2-3 แห่งก็จะรับแต่เด็กงั้นเลยจนไปเจอที่หนึ่งก็คือที่ไทย Canadian Community Sport ไปบอกเขาว่านี่อยากเรียนเองถ้าอย่างนั้นคุณหมอไป advance ของเด็กโตหมอก็ได้เรียนประมาณ2ปีจนกระทั่งตีลังกาได้ทุกท่าละก็เลยเริ่มหากีฬาที่คิดว่ามันก็สวยดีตอนแรกคิดว่ามันเป็นแค่กีฬาแบบแนวเซ็กซี่แนว striptease อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นกีฬาที่ไม่ได้เฉพาะเซ็กซี่มันใช้ความแข็งแรงความยืดหยุ่นแล้วก็ Emotional แต่เน้นๆที่สุดก็คือความแข็งแรงค่ะ เพราะว่ามันใช้ body weight เลย ซึ่ง body weight ของเรามันหนักมาก ในการที่จะยกมันขึ้นไปในการที่จะทำท่าต่างๆเนี่ยค่ะ แล้วเราก็อยากให้คนอื่นรู้ว่ากีฬาโพลไม่ใช่เป็นแค่ความเซ็กซี่เท่านั้นนะคะ คุณต้องใช้ถึงความแข็งแรง ความยืดหยุ่น ความตั้งใจฝึก ความมุ่งมั่น แล้วก็ความไม่สนใจคำคนอื่น คุณต้องหนักแน่นพอ เดี๋ยวนี้คนที่มีอาชีพเป็นแพทย์ก็มาเรียนเยอะมากแล้วนะคะ มันเจ็บปวดเขียวช้ำและแสบ burn มากๆเลย เพราะว่ามันคือเหล็กค่ะ มันคือสเตนเลส มันคือเหล็กเลย เนื้อเราจะต้องบดเบียดเพื่อที่จะ grip เพื่อที่จะได้การยึดอยู่ ไม่งั้นเราก็จะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นช่วงประมาณ 2 เดือนแรกเท่านั้น หลังจากนั้นกล้ามเนื้อและก็ผิวเราจะค่อยๆ ปรับตัวชินกับมันค่ะ ถ้าเราผ่านในจุดนี้ได้ส่วนใหญ่คนที่อาจจะช่วงแรกท้อแท้ไปก็คือว่าทนความเจ็บความแสบความ burn ไม่ไหว แต่เราจะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ มันจะเขียวช้ำไปทั้งตัว เขียวช้ำทั้งขาทั้งแขน burn เหมือนคือม่วงเลยค่ะ คือมันไม่ธรรมดา ถ้าแบบเราฝึกมันอย่าง pole sport นะคะ ก็มีลื่นตกลงมาค่ะ อย่างเช่นขากระแทกก้นกระแทก หรือว่าเวลาเหวี่ยงขึ้นไปก็ขากระแทกกับเสาได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่บาดเจ็บหนักๆก็ยังไม่เคยมี เพราะว่าในการเรียนทุกครั้งเขาจะต้อง safe โดยการใช้เบาะเพื่อกันตกกันฟาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะท่ามันค่อนข้างอันตราย มันไม่ใช่เล่นเฉพาะ on floor เงี้ยค่ะ มันต้องขึ้นไป aerial ขึ้นไปบนเสาอีก แล้วก็การแข่งนี่มันกดดันมันยาก เพราะเราจะต้องแข่งถึง 2 เสา เสาหนึ่ง fix เสาหนึ่ง spin และเสาก็สูง 4 เมตรห่างกัน 2 เมตร แล้วไม่มีเบาะเพราะการซ้อมของเรานี่มันมีเบาะตลอด เราก็แบบเฮ้ยเสียวนะ แต่เราก็ต้องแบบ มั่นใจใน routine ที่เราซ้อมมาปีนี้ปีที่ 5 แล้วค่ะ ก็ยังคงคิดว่ามันยากอยู่ทุกวันนี้ยังรู้สึกมันยากเลยค่ะ ไม่เหมือนกีฬาอื่นที่เล่นเล่นโอ้มันง่ายขึ้นเรื่อยๆไงทุกอย่างไม่เคยเป็นอุปสรรคสำหรับเรา เพราะว่าเราอยากทำอะไร เราก็ต้องทำตามความชอบของเรา ความมุ่งมั่นของเรา ตอนนี้มีเด็กๆเล่นเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะสาวๆเยอะ ตอนนี้หมอแก่สุดแล้วล่ะตอนนี้แหละ แต่ทุกคนบอกนี่คือแรงบันดาลใจและไอดอล <laughs> ทุกวันนี้คือแม่จะแม่ <laughs> เสียดายมากค่ะ ยังบอกทุกคนเริ่ม 30 ปีที่แล้วนะฉันเป็นแชมป์โลกไปแล้ว บอกได้เลย